เอ่อสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีไปถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ช่อง YouTube ตะกร้อ Official และทางบางกอกตะกร้อ Official คือช่องทางเพจ ขอนำท่านผู้ชมมาที่ สนาม เอ็น เอ็ม Stadium เยื้องๆกับวัดโคกขามครับ มาดูสายกีฬากันเหมือนเดิมครับไทยเจอกับเมียนมา ขอสายกีฬาวันนี้ครับ เจอเจอกันเหมือนเดิมครับ ฝั่งผู้บรรยายครับทางด้านแบลลี่ครับ แบลลี่เนี่ยฝั่งขวามือสุดยืนคู่กับเจ้าโน่ ซึ่งเป็นสไตล์เมียนมา จะเจอกันกับทีมงานของรถถังสแกงามครับเดี่ยวสแกงามรัชเก้า สังกัดสแกงามเดินสายครับวันนี้นะฮะเราได้ลุ้น เราได้ลดแลกแจกแถมกันทุกฉบับกันแน่นอน ในเรื่องราวของสายกีฬาเซปักก็ประเภทสิ่งสิ่งรางวัล ขอบคุณไปยังสนาม เอส เอ็ม Stadium ขอบคุณไปยังพี่น้องชาวเมียนมาในพื้นที่ของ สมุทรสาครนะฮะที่ให้พื้นที่ ให้กับทางแอดมินได้มาอัดคลิปวิดีโอเรือรวมถึงในการไลฟ์สดในวันนี้นะครับ รอสัญญาณความพร้อมกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า หลังจากที่เดี่ยวสแกงามโชว์ฟอร์มกับสามแมตช์สี่แมตช์ล่าสุดเนี่ย เอาชนะตรงนี้รวมถึงที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้า ต้องบอกว่า เดี่ยวสแกงามยังสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เจอ การจะเจอกันกับพี่น้องชาวเมียนมา สี่ฟอร์มหลังล่าสุดฟอร์มสุดยอดมากๆครับ สำหรับเดี่ยวสแกงาม นะฮะก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยดีวันดีขึ้นครับ ในสไตล์เกมรับลูกลูกเสิร์ฟปั่นไม่ปั่น นะฮะ ตอนนั้นสามแมตช์ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวยืนคู่กับปักทอบอนะ วันนี้ขาดปักทอบอไปเนี่ย อุณหภูมิ ความสด ความคล่องตัว อิสระในเกมเตะจะ สุดยอดได้หรือไม่วันนี้เดี่ยวสแกงามน่าจะเป็นตัวรับหลักให้ก้าวเตะนะครับ ก้าวเนี่ยเป็นนักตะกร้อหน้าใหม่นะ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อมากมายเท่าที่ควร แอดมินเห็นเฉพาะเหลี่ยมในเสิร์ฟแปรในพื้นที่ของ พุทธบูชาสามสิบเก้าจังหวะดีเหมือนกันครับเกมเตะ ถือว่าเตะถ้วยชิงเงินรางวัลเนี่ย บ่อยครั้งเหมือนกันนะสำหรับก้าว นะครับวันนี้ครับ เราต้องมาดูความพร้อม จังหวะเกมรับลูกเสิร์ฟด้วยจังหวะสไตล์ของพี่น้องชาวเมียนมาครั้งแรกว่าเดี่ยวสแกงามไม่มีตัวรับคู่ใจอย่างปักตอบอ จะสามารถโชว์ฟอร์มได้สุดยอดได้หรือไม่ นะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ นะฮะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้ทางยุททางช่องนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะ นะครับอัดช่อง YouTube อย่างเดียว นะครับรอสัญญาณกับความพร้อมสักครู่หนึ่งครับ เอาเลยครับ ขอนำท่านผู้ชม ช่อง YouTube ตะกร้อ Official และเพจบางกอกตะกร้อ Official ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนาม เอ็น เอ็ม Stadium ครับในพื้นที่เยื้องๆกับวัดโคกขามครับ มาชมเกมดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์นี้เจ้าโน่และ ซาวี่ครับนะฮะยืนคู่กันครับ เจอเจอกันกับเดี่ยวสแกงามและก้าวครับ สังกัดสแกงามเดินสาย เสิร์ฟฟรีสไตล์ครับสิบห้าแต้มเท่านั้นครับเน็ตไทยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรใครจะคว้าเงินรางวัลร่วมหนึ่งบาทไปหมื่นหนึ่งหมื่นบาทไปไปคลองครับมาเดี๋ยวสแกงามครับ ซาวี่ ไปแล้วครับนี่ฮะโอ้ แต้มอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับ นอโอ้โห ทักทายจังหวะแรกยังไม่ได้ครับสำหรับใจเกมเสิร์ฟของเจ้าโน่ แต้มอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับ เจ้าโน่ครับนี่ฮะ โอ้โห มีปัญหากับเกมรับอีกแล้วครับ ทางด้านของเจ้าโน่ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เกมเสิร์ฟอยู่ที่เดี่ยวสแกมเจ้าโน่ครับ นี่ฮะ ซาวี่ฮะโอ้โห รับลูกเสิร์ฟได้นี่ก็จะน่าจับ ได้แรกเลยครับ เจ้าโน่ ดูเกมเสิร์ฟปั่นของเจ้าโน่ครับ เนี่ย เดี่ยวสแกงาม ก้าวเต็มรอบแล้วครับโอ้ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ เดี่ยวสแกงาม ซาเว่ ไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห จังหวะเกมรับมีค่อนข้างมีปัญหาอีกแล้วครับทางด้านของโจโน่ครับ แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เป็นปัญหาอีกแล้วครับเกมรับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ นี่ฮะ เจ้าโนดันไปครับโอ้โห จังหวะในตัวเตะตัวใหม่นะซาวี่ครับ ถือว่า หุ่นบางร่างเพียวครับซาวี่ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เนี่ยเจ้าเก้าหลับลูกเสิร์ฟค่อนข้างที่จะช้าแล้วครับ โอ้โห เราได้เห็นเกมรับในสไตล์ลูกเสิร์ฟปั่นของเจ้าเก้าและเจ้าเดี่ยวแล้วครับ มันจะมีผลอะไรหรือไม่หลังจากที่ไม่ได้ยืนคู่เกมรับอย่างปักกระบอก หนึ่งต่อศูนย์ครับ นี่ฮะเจ้าโน่ไล่เลียงแล้วครับ โอ้โห มีจังหวะเหมือนกันครับ ฮะ นี่ครับ
ไอ้เทคเลยมันตลก
ยังไม่เห็นเลยนะพี่ยังยังไม่เห็นมาเลยนะมายัง ปาเตี้ยมายัง ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เนี่ยเจ้าเก้าเอาแล้วครับนี่นะฮะปัญหาเลยครับเจ้าเก้า โอ้โหหนึ่งเท่าเลยครับ แล้วเกมปั่นครับดูดูดูฮะ หนึ่งเท่าครับ เนี่ยที่ที่เจ้าเก้าครับเก้า โอ้โห โอ้ต้องบอกว่า ถ้าคนไม่รับลูกเสิร์ฟปั่นเนี่ย แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ รับยากครับ จีที่เก้าแล้วครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โหสามหนึ่งเลยครับ อือหือ แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ เก้าอีกแล้วครับมีปัญหาแล้วครับเก้า นี่ฮะ โอ้โห ทำเป็นเล่นครับจังหวะนี้เก้าครับ โอ้โหคือ เจ้าตัวเนี่ยดูแล้วเนี่ยประสบการณ์เกมรับเนี่ยอาจจะ ไม่มีเท่าที่ควรเหมือนกับ ทางด้านเดี่ยวสแกงามนะครับ โอ้ต้องเป็นถือว่าเป็นการบ้านสำคัญเลยครับเจ้าเก้าในวันนี้ สี่ต่อหนึ่งครับ จี้ที่เก้าเลยครับเดี่ยวสแกงามเอาเลยครับดึงขึ้นมา ดึงแบบนี้ เสานี่ครับโอ้โห คือต้องเล่นง่ายเลยครับ โอ้เกมไปไวมากครับ ห้าต่อหนึ่งเลย คือเจ้าเก้านี่ก็ไม่เคยเจอกับโน่เลยนะ นะครับ จังหวะแรกนี่ต้องรับลูกสปันให้ได้ครับ ห้าต่อหนึ่งครับ นี่ฮะเก้าพอกึ่งจังหวะได้เหมือนกันนะ จังหวะแรกเนี่ยต้องรับลูกเสิร์ฟปั่นให้ได้อย่างเดียวเลยครับคือถ้าปล่อยในสไตล์แบบนี้เนี่ยคือยุ่งเลยครับ เก้าและเดี่ยวสแกงามต้องรีบกลับมาเท่านั้นเลยครับ เอาเลยครับ หนึ่งต่อห้า นี่ฮะ การขาดเกมรับอย่างสุดยอดของปักทบกับเกมที่เคยยืนคู่กันเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นงานลำบากเป็นงานหินที่อย่างรถถังสแกงามต้องแบกเลยครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ต้องรีบกลับมาครับเก้านี่ฮะไปไหนครับเก้า โอ้โหจังหวะนี้ โอ้ย้ำใหญ่แล้วครับทางด้านของ เกมเสิร์ฟปั่นของเมียนมา เอาเลยครับเก้าไปยืนอยู่หน้าขวาแล้วครับ นะฮะแก้ไขส่วนต่างได้ดีหรือไม่ฮะ หกหนึ่งครับ นี่ฮะ เดี๋ยวสแกนงามต้องเล่นเองครับ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือ perfect หมดแล้วนะครับจังหวะของ เดี่ยวสแกงามเนี่ยก็ถือว่าเล่นดีนะเป็นนักตะกร้อที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดแต่วันนี้เจ้าตัวเอา buddy คู่ใจอย่างก้าวเข้ามาเล่นด้วยครับ นะฮะต้องโชว์กับเกมรับอีกรอบนึงเลยครับก้าวว่ามีประสบการณ์ได้พอหรือไม่ หนึ่งหกครับโอ้โห เราอยู่ในพื้นที่ของ เอ็น เอ็ม Stadium นะครับในพื้นที่ของสนามเมียนมา ต้องขอขอบคุณไปยังทางเจ้าของสนามเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวเมียนมาด้วย หกหนึ่งครับ นี่ฮะเดี๋ยวสแกนงามก็คือวิ่งสอดหมดแล้วครับ โอ้ เจ็ดหนึ่งฮะ เจ็ดหนึ่งครับ เนี่ยเก้าโอ้ ไปแล้วครับเดี๋ยวสแกงาม โอ้โหแปดหนึ่งฮะ คือเราต้องกลับเรียนบรรดาแฟนเพจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรับลูกเสิร์ฟ ปักเนี่ย ต้องคือต้องแบบต้องเคยผ่านประสบการณ์กับเมียนมาแบบ พอสมควรเหมือนกันนะแอดมินบอกได้เลยว่าที่จะมาเจอกับเมียนมานะต้องรับลูกเสิร์ฟปั่นให้ได้ก่อน เกมเตะไทยอาจจะมีเกมรับในสไตล์ไทยอาจจะมีครับแต่รับลูกเสิร์ฟแบบดิบๆแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากเลย นะฮะมาครับ เนี่ย เล่นง่ายแล้วครับ โอ้ จี ที่เก้าเลยครับ จังหวะแบบนี้ อืม ต้องรีบกลับมาครับเก้า เก้าต่อหนึ่งครับ โอ้ห่างเยอะครับจี้ที่เก้าอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ฮะเอา เอาไปไหนอะจังหวะนี้เอาเลยครับแหวกโอ้โห โอ้โห เก้านี่ถือว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่ามั่นใจนะ เนี่ยแต่จังหวะมันไปเร็วมากครับจังหวะเกมเสิร์ฟ
ไม่ได้เสกเลยโทรไม่รับเลยมันมาป่าวะ
ဘယ်လေးမဟုတ်ဘူးနော်
ไม่น่ามาเลยมาလာနေတာ
เนี่ย โอ้โหเก้าครับ
ยกเลิกเหรอเลยไม่ใช่
ไม่น่านะ ไม่ยกเลิกหรอกแต่แต่ป๋าเทียบ เอาเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับมาใหม่ เก้าต่อสี่ครับ เนี่ยโน เคลื่อนที่กับจังหวะแล้วครับเก้าโอ้ อีกแล้วครับเกมรับของเก้าครับ โอ้โห วันนี้ เกิดอะไรขึ้นครับบัดดี้คู่ใจของเดี่ยวสะแกงาม สิบต่อหนึ่งครับ สิบหนึ่งครับ นี่ฮะ เอาละครับเก้า สะบัดครับ เกมทำดูดีหมดเนี่ยจังหวะเตะเนี่ยก็ถือว่าผ่านเหมือนกันแต่คือการ control จังหวะด้วยลูกเสิร์ฟจังหวะแรกเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาครับโดยเฉพาะเก้าครับ โอ้ วันนี้ หนึ่งต่อสิบครับ อืมนี่ฮะเล่นง่ายแล้วเมียนมา ซาเวีย โอ้โห พอทางด้านของโน่มั่นใจเนี่ยก็ ถือว่ากล้าที่จะเล่นเลยครับโน่ สิบหนึ่งครับ เนี่ยอยู่ที่เก้าครับ control จังหวะยากครับ นี่ เปิดได้ก็คือได้เตะอะไรครับ อือหือ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสิบครับ เนี่ยเอาละครับเปิดมาแบบนี้ โอ้โห แน่นเลย เกมรับเริ่มแน่นแล้วครับ โอ้โห
ဆယ့်ငါးမှတ်လာရမျိုးပြသူဘယ်နှမှတ်လဲ ဘယ်နှမှတ်လဲ မဟုတ်လေဘယ်နှမှတ်ဂိမ်းလဲ ဆယ့်ငါးမှတ်ဂိမ်း
เอาละครับสิบต่อหนึ่ง โอ้โห สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ อือหือ เป็นหนักฟิล์มคนละม้วนกันแล้วแหละครับ โอ้หลังจากที่ ขาดปักทบไปครับ นี่ครับเก้า โอ้ไปไหนอะ เอาเลยครับ จังหวะแบบนี้สวิตโอ้ อือ คือถ้าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถือว่า ลำบากจริงๆครับเก้าแล้วเดียว สิบสองต่อหนึ่งครับ โอ้จะได้ถึงห้าแต้มหรือเปล่าเก้าต้องรีบกลับมาจริงๆฮะ นี่ฮะ คืออะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับเกมเตะก็ถือว่าผ่านกันถ้าเข้าในจุดโฟกัสครับ แต่จังหวะเกมรับจังหวะแรกเนี่ยของเก้าเนี่ยมีปัญหาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ เอาเลยครับเก้าก็เจ้าตัวนี่ประสบการณ์กับเมียนมาอาจจะ ไม่เยอะเท่าที่ควรครับวันนี้มาเปิดตัวเป็นครั้งแรก มาครับเก้า สวิต โอ้ เดี๋ยวสแกงามเนี่ย ในสามสี่ฟอร์มนัดหลังล่าสุด ต้องบอกว่าตั้งแต่สนามพุทธบูชารวมถึงสนามแห่งนี้เจ้าตัวยังสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เจอครับเจ้าตัวยืนคู่กับทางด้านปักทบครับ แต่วันนี้เจ้าตัวจากเป็นตัวเตะอิสระ มายืนคู่เก้าครับ นะปักทบไม่ว่าง ก็ต้องแบกรับภาระแหละครับ แต่ต้องลุ้นครับมีจังหวะที่จะกลับมาได้เหมือนกันเก้าแล้วเดียว นี่ฮะ มันจังหวะไม่เป็นใจไปหมดแล้วแหละครับ เอาเลยครับ นี่ฮะ โอ้เดียวสแกนงามครับ เก้า นี่ฮะกล้าเล่นครับ โอ้โห คือเอาทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับ แต้มอยู่ที่สิบสามต่อหนึ่งครับ เนี่ย ไปไหนครับเก้าอ้าวจังหวะนี้ ไปชินแล้วครับโอ้โห โอ้เก้าครับสิบสี่ต่อหนึ่งฮะ โอ้จังหวะนี้ เอาละครับแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง ของพี่น้องชาวเมียนมาครับโนเลฟซาวีฮะ ที่ที่เก้าอีกแล้วครับนี่ฮะเปิดนิ่งแล้วครับ นี่ฮะ คือถ้าเปิดได้เนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่าได้แรกเลยนะฮะ หนึ่งต่อสิบสี่ครับ ห่างกันเยอะเลยครับ เดี๋ยวสแกนงามขอปั่นบ้างครับ มาแล้วครับซาเวีย โอ้โห คือ ในชุดนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่า ดีสุดยอดนะครับ เมียนมาในชุดนี้ สิบสี่ต่อหนึ่งครับ มาครับเนี่ย เดี๋ยวสแกนงามเล่นได้หมดนะแต่เก้ามีปัญหาเอาเลยครับไปแล้วครับโอ้ สิบห้าต่อหนึ่งครับผลปรากฏว่า ทางด้านของเจ้าโน่ครับและซาวีเอาชนะเดี่ยวสแกงามและเก้าครับไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อหนึ่งคว้าเงินรางวัลไปครองครับนะฮะก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่ น่าสนใจนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับในช่อง YouTube ตะกร้อ Official ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ